สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Trickster วันนี้นะครับเราจะมาทำประดับบอสโซกิกันนะครับบอสโซกิเป็นบอสประจำเมืองของ techichi นะครับเกนเคยทำวิดีโอล่าบอสไว้แล้วสำหรับใครที่อยากล่าบอสนะครับสามารถกดดูใต้คำอธิบายของวิดีโอนี้ได้เลยเดี๋ยวเกนจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ เงื่อนไขในการรับ quest นะครับตัวละครของเพื่อนๆจะต้องมีเลเวลสองร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับ ในวิดีโอเนี่ยก็ได้คุณออกัสนะครับมาเก็บเลเวลให้ตัวละครของเก้นนั่นเองก็ขอบคุณคุณออกัสไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าเขาแวะมาดูวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ไอเทมนะครับก็คือต้องมีเซตบอสทั้งหมดสามชิ้นนั่นเองก็จะมีง่ามโซกินะครับนี่ก็ได้ยืมมานะครับจากผู้เล่นใจดีในเกมนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องให้เครดิตก็ได้เพราะว่าเขาเขินนะครับนี่ก็ได้มาเป็นง่ามโซกินะครับนี่เลยแล้วก็หมวกโซกินะครับสำหรับเซิร์ฟ Trickster Reskill นะครับเราสามารถโมเดล อาอาวุธบอสได้นะครับนี่ ในคลิปก็จะโมเดลไว้นะครับแล้วก็มีโลโซกินะครับสามชิ้นนี้ถ้าเพื่อนๆมีแล้วก็ไปเริ่มทำประดับกันเลย จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเดินเข้ามาใน dungeon ของ techichi เนี่ยชั้นสุดท้ายเลยจะมีน้องแมวแทงโก้อยู่มุมขวาของ minimap นะครับ อ่า ก็สามารถคุยกับน้องได้นะครับ นี่พอเรามีไอเทมบอสนะครับก็จะมี quest นี้ปรากฏขึ้นมานะก็คือให้น้องเนี่ยจะให้เราหาตุ๊กตาแทงโก้แคทนะครับ นี่เลยเราก็กดรับ quest นะครับน้องก็จะ warp เราเข้ามาในห้องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาออกโคนิโอก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นการทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ป่ะเดี๋ยวเก้นจะพาเดินไปก็ให้เราเดินมามุม ซ้ายบนของ minimap นี่จะเจอน้องอยู่ตรงนี้นะครับเราก็มาคุยกับน้องได้เลย อ่าแล้วก็รับ quest มานะครับ อ่ะเมื่อกี้เหมือนเขาจะให้ไอเทมเรามานะครับ น่าจะเป็นไอเทม quest นั่นแหละเพื่อเอาไปทำต่อๆกันนะ อ๋อนี่นะครับเราได้มาแล้วเป็น ดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับดาบหินศักดิ์สิทธิ์นะดาบโบราณของหมู่บ้าน techichi นะครับเนี่ยเราได้มาหนึ่งชิ้นแล้ว คุยกับน้องเสร็จปุ๊บให้เรามาหาปอนชินะครับ นี่ปอนชิชิ เป็นรูปปั้นกระรอกนะครับอ่ะ อ่าแล้วก็บอกไปสินะครับ ปุ๊บอ่ะคุยกับน้องปุ๊บน้องจะวาร์ปเรามานี่เลยนะครับเราก็คุยกับหินรูปปั้นตรงนี้ต่อนะครับ อ่ะพอเราส่งดาบให้กับรูปปั้นหินเสร็จนะครับ ก็ให้เราไปหานาเดียต่อนะ เนี่ยนาเดียจะอยู่ทางซ้ายนะครับ เก้นไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราออกวาร์ปเนี่ย มันจะยังไงนะครับ อ่ะ อ่า ก็มาเจอนาเดียเลยนะครับ อ่ะ เราคุยกับนาเดียเสร็จปุ๊บ เขาก็จะส่งเรามาหาน้อง เอ่อ ออปิโอนะครับ นี่เลย แล้วก็คุยกับน้องต่อได้ นี่น้องบอกว่าเราอ่ะเป็นความหวังหมู่บ้านนะครับ อ่า teleport เรามาอีกแล้วนะครับ แล้วก็คุยกับน้องต่อนะครับ อ่ะ ช่วยน้องนะ ก็ให้น้องจะให้เราไปตี monster นะครับ สามตัวภายในสองนาทีนะครับ อ่ะ เราก็จัดการเลยครับ ครบแล้วเราก็คุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลย ปึ๊บ วาร์ปมาอีกห้องนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย ช่วยน้องนะครับ ป่ะ ตี monster นะครับ สามตัวนะ แล้วก็ส่ง quest ที่น้องต่อนะครับ นี่วาร์ปมาอีกห้องก็เหมือนเดิมครับ ช่วยน้องต่อ ห้องนี้เราตีแค่สองตัวก็พอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ส่ง quest ที่น้องได้เลย พอเราวาร์ปมาถึงห้องนี้ปุ๊บ เราจะเจอน้องแมวนะครับ น้องแมวส้ม อ่ะ เราก็คุยกับน้อง นี่น้องจะให้เราขุดหา item นะครับ ก็คือเป็นตุ๊กตาแมวนั่นแหละ จะมีชิ้นส่วนหัว แล้วก็อุ้งเท้านะครับ แล้วก็ตัวน้องนะครับ อ่ะ จะช่วยขุดหานะครับ นี่เลย เราสามารถขุดได้ที่ field นี้เลยนะครับ นี่เพื่อนๆก็ขุดหาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบได้เลย นี่นะครับ ก็เกณฑ์ได้มาครบแล้ว จะมีส่วนหัวนะครับ อุ้งมือ แล้วก็ลำตัวนะครับ อ่ะ แล้วก็ส่งกับน้องแมวส้มได้เลย ปึ๊บ ใส่จิตวิญญาณลงที่ตุ๊กตานะครับ อ่า น้องก็จะวาร์ปเรามาห้องที่มีสิงโตนะครับ นี่ สิงโตสีขาวนะครับ บัฟให้พร้อม แล้วตีน้องนะครับ อ่ะ ตีน้องสิงโตเลย ปึ๊บ น้องก็จะ drop เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์มานะครับ อ้าว ไม่ใช่ด้วย อ๋อ ต้อง drop มา drop มาสองอันนะครับ อ่ะ ลอง drop อีกอันหนึ่งนะครับ อ่ะ ฟืบ นี่ครบสองอันแล้วนะครับ นี่เลย แล้วก็ออกวาร์ปมาตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็มาคุยกับน้องแมวส้มต่อ เหมือนชาแมนคิงอะ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ โอเวอร์โซอะ
阿弥陀丸、イン、仏の御霊の剣。オーバーソウル、スピリット・オブ・ソード、白虎。
เฮ้ย มันดาบชาแมนคิงเลยนะเนี่ย เกณฑ์ว่า เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ปึ๊บ น้องก็จะวาร์ปแล้วออกมา หาน้องแทงโก้ที่อยู่ใน dungeon ของ techichi field สุดท้ายนะครับ ไป เลือกหัวข้อแรกได้เลย ปิ้ง เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้รับประดับบอสมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นกระโปรงโซกินะครับ เนี่ยเป็นช่องประดับนะครับ อ่า เดี๋ยวเกณฑ์จะใส่ให้ดู ปึ๊บ โอ้ ตัวหนักนะครับ นี่นะครับ พอเราใส่ครบเซตเนี่ย ก็จะมีออร่ารอบตัวเราแบบนี้เลย คือเท่สุดๆนะ เฟี้ยวมากนะครับ สำหรับเซตบอสโซกินะ นี่เลยก็จะมีเป็นง่ามโซกินะครับ หมวกโซกิ แล้วก็โล่โซกินะครับแล้วก็ประดับนี่พอเราใส่ก็จะมีโบนัสเซตด้วยเห็นไหม สี สีม่วงนะครับ นี่ควรค่าแกะสายสะสมของบอสนะครับ เนี่ย เวลากลางคืนก็จะได้ feel ประมาณนี้นะครับ พอเราใส่ครบเซตนะครับ เราสามารถมาเลือกฉายาได้ด้วยนี่ ฉายาโซกินะครับ ก็จะมีอยู่หน้าชื่อตัวละครของเราแบบนี้เลยนะครับ เท่สุดๆนะครับ นี่ เฟี้ยวมากนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปการทำประดับบอสโซกิชอบกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครนะครับชอบทริคเตอร์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเก้นด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย